ก็จะมา เอ่อต้องพูดก่อนที่แรกว่า ผมไม่จะตึงเลยติดนี้ติดขัดนิดหน่อยอันนี้ก็มันธรรมดานะครับ เออเดี๋ยวพฤหัสศุกร์ เออเดี๋ยววันพุธ วันพุธน่าจะเป็นตอนกลางคืนนะผมจะลงคลิป แล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์โอ้โหนี่ผมลงยาวเพราะว่ามันหยุดอะ มันหยุดบางทีอาจจะไม่ได้ลงเลยก็ได้เพราะว่า อาจจะได้ไปเที่ยวเนาะไม่รู้เหมือนกันวันนี้ อ่ะมาเข้าเรื่องเลย ก็จะมา สอนโหลดเกมเสียตังค์ให้เป็นเกมฟรี แบบอยากโหลดไหมครับอยากโหลดอะไรอย่างเงี้ย ก็โหลดเข้ามาได้ หน้าแรกเข้าอินเทอร์เน็ต เข้าอินเทอร์เน็ตปุ๊บ แล้วก็พิมพ์เลยครับว่า w w w เขียนตามผมครับ G E T A P K O กดเข้าไป อันแรก นะคะ อย่างนี้ ผมไม่ได้ใช่ไหม ก็จะเข้า Google พอเข้า Google มานั่น ได้ครับ ใช่ สำหรับคนอื่นที่กดได้นะว่าทีนี้ G อืม G ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ G E T A P K ปุ๊บพอได้ได้ปุ๊บแล้วก็กดเข้าไปอันแรก แล้วกดนี่คุณเห็นตรงนี้ไหมครับคุณกดเข้ามาหน้าแรกเลย เข้ามาหน้าแรกปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ คุณกดดาวน์โหลดเลยฮะ กดดาวน์โหลดปุ๊บพอคุณกดดาวน์โหลดปุ๊บพอโหลดเสร็จก็จะเป็นอย่างผมอย่างนี้ แล้วเราเสร็จสมบูรณ์แล้วกดเข้าไป ปุ๊บพอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นอย่างนี้แล้วก็ กด ดูตามผมนะฮะกด การตั้งค่า กดการตั้งค่าปุ๊บ นี่มันก็จะมีครับ ผู้ดูแลอุปกรณ์อย่างที่ไม่รู้จัก เข้ารหัสอันนี้ไม่ต้องสนใจนะ พอเราเข้ามาปุ๊บ ให้จำไว้เสมอว่าแหล่งที่ไม่รู้จักอนุญาตให้ติดตั้งแอปพลิเคชันจากทั้งแหล่งที่เชื่อถือได้และไม่รู้จัก กด ปุ๊บ ก็จะได้ เราก็กดตกลงฮะ แล้วนี่ ก็ต้องสนใจ กดติดตั้งไปเลย ก็รอมันสักแป๊บหนึ่ง รอสักแป๊บนึง รอครับ ก็รอมันติดตั้งสักแป๊บหนึ่งวันนี้ผมโหลดให้แบบสดๆเลย คนจะได้รู้ จะได้เข้าใจว่าเวลาผมโหลด โหลดยังไงฮะ นี่พอเราได้แล้วเราก็กดเปิดแอปพลิเคชัน กดเปิด พอเปิดแอปพลิเคชันเสร็จมันก็จะขึ้นหน้านี่มา ไม่ต้องไปสนใจมันนะ แล้วก็ กดเข้ามา อืมเราลองโหลดกันฮะ รอนี่มันโหลดกัน ไม่งั้นนี่ไม่ได้ อ่าเราก็กดค้นหา นี่มันจะมาโหลด skin นะครับเพราะว่า Minecraft มันมีแล้วนะจะมาโหลดให้ดูว่าวิธีโหลด เอา M I N อ่ะก็วันนี้ก็จบแค่นี้ถ้าใครอยากโหลดก็กดเข้าไปในนี้แล้วก็ดูได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาสวัสดีครับ